สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะตอนนี้ก็อยู่กข่อยเป่าแจกคือเก่าอีกแล้วเนาะเมื่อนี้กะฝนตกพี่น้องบรรยากาศฝนตกดิ้นอีกกะกะบ่มี่ยังไรเนาะฝนตกดิ้นแล้วนี่เท่ากันทาแนวกินอีกเนาะพี่น้องข่อยเฮ็ดตั้บักหุ่งแล้วแล้วพี่น้องตั้บักหุ่งข่อยเตรียมเตรียมไว้แล้วเลยครัตอนนี้กำลังอยไปหาผักผักกะที่เก่าที่เดิมหมดแล้วพี่น้องเลยพักบงเดี๋ยวข่อย พาไปเบ่งปลาปงคนมันเกิดเองเอ้เนาะนี่กำลังสิยางไปอยู่ขั้นพูนขนเก็บปลกปงก็ได้ไม่นอนตกลิ่นในการขั้นห่มไปมือนกันเออตก่ได้หรตับปงกนากนี่ะเ็บออเก็บ ถามว่าข้างขั้นห่มไหนได้ใดเนาะเอาหนีบใช้ข้อเอาไปเนาะเอาวาเก็บหยอ่อนง่ามแถวนี่แล้วพี่น้องคนตกลิ้นหิ้วเข่าเ็ีเ,เบเแบกไส่สาวๆบ่ได้กินเขาน่าอะไรเบียร์ลาย ลายต่เวียดเงินบอมีนี่ได้แล้วอย่างบอกอยโอเคพอแล้ขเขากเอาลาย โอเคเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเท่อนึงเนาะอันนี้เขาไปตั้งจากบ้านนึงไปเก็บตักบงมาแหละพี่น้องเสียงกับอาชีพอ,อนันต์ไปได้เนาะเพราะว่าคนมันตกพี่น้องคนมันตกจะได้นะโอเคเนาะกินตำบักุงพี่น้องตำบักุงใส่กระปู เนาะเบิร์หลังไงกนี้จะลืมกดไลค์นะคกดติดตามนะคอมเมนต์ไว้ในเด้อจากไหนขอเฮ็ดกินยังหรืออยากให้เขาไปกินยังอีกโอเคเนาะต่อกันใหม่คิดหนัก่าลืมกดไละคะ์กด,ดติดตามใหม้ในเด้อสบายดี